มีคนถามเข้ามาว่า 就 กับ 才 ใช้ยังไงหงหล่าวซือจะไม่ให้คำตอบครับ 就 กับ 才 สองคำนี้เป็นคำที่ตรงข้ามกัน ต่างก็เป็น adverb ครับ 就 เอาไปเกริ่นนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วไม่มีปัญหาหรือไม่มีอุปสรรค ยกตัวอย่างเช่น เขากลับถึงบ้านเร็วมาก他很快就回到家了หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เขาอายุ ยี่สิบ ก็แต่งงานแล้ว他二十岁就结婚了ในสองกรณีนี้เราต่างก็ใช้คำว่า 就 เพื่อเน้นในเคสแรกครับ กลับถึงบ้านเร็วมาก เคสสองครับ แต่งงานเร็วมาก เคสสองเคสนี้ใช้ 就 ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า 才 เอาไปเกริ่นนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช้า ไม่ราบรื่น หรือมีอุปสรรค ยกตัวอย่างเช่น เขาอายุ สี่สิบ ถึงแต่งงาน เคสนี้ต้องใช้คำว่า 才 แล้วล่ะครับ เพราะว่าแต่งงานช้าไง ภาษาจีนพูดว่า他四十岁才结婚หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เขาป่วยเป็นเวลาครึ่งปี ถึงหายดี กว่าจะหายดีใช้เวลาตั้งครึ่งปี ดังนั้นเหตุการณ์ฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูเกิดขึ้นช้า เราจะใช้ 才 ครับ ภาษาจีนทั้งประโยคจะพูดว่า他病了半年才好หากมีคำถามเกี่ยวกับภาษาจีนอยากจะถาม สามารถที่จะฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์หงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาตอบให้ครับ